สวัสดีจ้าพี่น้อง เมื่อคืนก็ไม่เช้าหิมะตกจ้ะ โอลิก็เลยมาจุดเทียนให้ผักจ้ะ กวางตุ้งฉัน เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนมันเลยไม่ใหญ่ <laughs> โอ้ มีหนอนมากินด้วย เฮ้ย ฉันปลูกติดกันเกินจ้ะ ดูว่าข้างนอกหิมะตกจ้ะ ถ้าสวนใหญ่ๆที่เขาปลูกขายน่ะเนาะผลไม้อ่ะพวกแอปเปิลพวก ผลไม้แบบ องุ่นอะไรแบบนี้กำลังออกดอกเลยเขาก็จะก่อไฟให้มันเนาะ เขาจะก่อไฟให้มันเพราะว่ามันหนาว เนาะ หิมะกำลังละลายจ้ะเมื่อเช้าก็ตกแรงๆ ปลูกมันฝรั่งแล้ว <laughs> จะเป็นยังไงนี่มันฝรั่ง นะ นึกว่า ดอกไม้ฉันก็จมอยู่ใต้หิมะ <laughs> ออกดอกสวยๆ พรุนก็ดอกดกดกนะต้นนั้นเนาะต้นนี้ก็พึ่งดอกพึ่งร่วง เป็นอย่างงี้ก็จะไม่ได้กินพี่น้องเนาะ จ้ะ เอามาให้ดูพี่น้องว่า อยู่เมืองนอกมันก็มีภัย <laughs> ภัยธรรมชาติเนาะ แบบ หิมะมาหลงฤดูอย่างงี้ผักอะไรเราก็ตายเนาะนั่นน่ะลาลาดิเซียนแรดิสฉัน แรดิสปลูกเป็นเดือนแล้วจ้ะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนตอนร้อนก็ก็ออกใบยังดี กลับมาหนาวอีกว่าดอกไม้อยู่ใต้ใต้หิมะ <laughs> เนาะ อืม อันนี้กำลังดอกสวย หิมะเป็นหิมะน้ำแข็งจ้ะหิมะน้ำแข็งแบบว่า เออ เป็นน้ำแข็งจ้ะ น่ะดอกไม้ทั้งนั้นเลยจ้ะกำลังสวยที่ถ่ายให้ดูวันนั้นเนาะ ถ่ายดูวันก่อนจ้ะจ้ะ ไปแล้วจ้ะเอามาให้ดู ภัยธรรมชาติทำให้ ผักผลไม้ดอกไม้ตายเนาะ ทิวลิปก็กำลังจะเป็นดอกจ้ะหน้าบ้านงามๆ <laughs> เนาะ จ้า ไปแล้วจ้ะเอามาให้ดูกัน ปีนี้จะไม่ได้กินผลไม้จ้ะ <laughs> หิมะมา ตอนเป็นดอกเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า